ลุกนะให้ลุกลุกเสร็จแล้วก็ เก็บเก้าอี้ แล้วก็มานั่ง ให้เป็นแถวเหมือนเดิม อ่ะ ปฏิบัติได้ เก็บเก้าอี้แล้วก็มานั่งตามแถวเหมือนเดิมนะ <laughs> อ่ะแนะนำตัวก่อนหลวงพี่ ชื่อหลวงพี่สมควรเนาะก็ ไม่ได้มา ไม่ได้มาให้ความรู้วิชาการอะไรเมื่อกี้พระอาจารย์ เจ้าวาดกับพระอาจารย์พระมหาอุเทนท่านก็ ให้ความรู้ด้านวิชาการเรื่อง ห้าห้องชีวิตมีห้องอะไรบ้างเมื่อกี้ ใครจำได้เอาว่าพร้อมกันหนึ่ง ห้องอะไร อ่าห้องนอนมีคนบอกห้องน้ำก็มีเอาห้อง อ่าทีนี้ฟังหลวงพี่หลวงพี่จะให้ ให้เทคนิคให้จำง่ายๆเนาะ เอาตั้งแต่เราตื่นนอนตื่นนอนเราอยู่ในห้อง ห้องนอนตื่นนอนมาเสร็จเราต้องไป ห้องน้ำแล้วอะไรต่อ อาแต่งตัวก็คือห้อง ห้องแต่งตัวต่อไปก็คือ ก่อนไปก่อนไปทำงานก่อนไปโรงเรียนก็คือกินข้าวก็คือห้อง ห้องครัวสุดท้ายก็คือ ห้องทำงาน จำง่ายไหม โอเค ห้าห้องชีวิตต่อไป ทบทวนก่อนเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้พระอาจารย์ก็บอกว่าความดีสากลห้าประการมีอะไรบ้าง หนึ่ง สะอาด อาจำเอาว่าตามหนึ่ง สะอาด เอาว่าว่าดังๆหนึ่งสะอาด สองระเบียบ ไม่ต้องว่าสองก็ได้ ระเบียบ สุภาพ ตรงเวลา สมาธิ เอาว่าเอง หนึ่ง เอาช่วยกันช่วยกัน สอง ระเบียบสาม สี่ ห้า ไหนลองปรบมือสองครั้งแล้วก็ว่านะ สะอาด อ่ะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้สะอาด ระเบียบ สุภาพ ตรงเวลา สมาธิ สะอาดระเบียบสุภาพตรงเวลาสมาธิ เอาว่า เอาหนึ่งสองสาม เอาใหม่ ให้เราว่าก่อน ให้ว่าสะอาดแล้วก็ให้ปรบมือสองครั้ง สะอาด ระเบียบ สุภาพ ตรงเวลา สมาธิแล้วก็ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งสะอาดระเบียบสุภาพตรงเวลาสมาธิเอาหนึ่งสองสาม สะอาด ระเบียบ สุภาพ ตรงเวลา สมาธิ สะอาดระเบียบสุภาพตรงเวลาสมาธิสุดท้ายนี่พูดไปด้วยปรบไปด้วย อีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่งเอาดังๆ โอ้หลวงพี่รูปเดียวยังดังกว่าพวกเราเลยเนี่ยฮะ เอาใหม่ขออีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสองสาม ระเบียบ สุภาพ ตรงเวลา สมาธิ สะอาดระเบียบสุภาพตรงเวลาสมาธิ เออเก่งมาก ปรบมือให้ตัวเองด้วย อ้าวต่อไป เมื่อกี้หลวงพี่บอกชื่อไปแล้วหลวงพี่ชื่ออะไร หลวงพี่ชื่อหลวงพี่สมควรนะ จำได้ไหมหลวงพี่สมควรเนาะ อ้าวต่อไป ฐานนี้จะเป็นฐาน ลุกนั่งกราบไหว้ ลุกนั่งกราบไหว้มีทั้งหมดเท่าไหร่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หก หกห้าเท่าไหร่ หกห้าเท่าไหร่ สามฮะ ตรงไหน ตรงไหนสามสิบนะโอเคมีสามสิบคนทั้งหญิงทั้งชายทั้งหญิงเนาะอ้าวต่อไป จะเป็นท่าลุกจะเป็นท่าลุก ให้ เดี๋ยวหลวงพี่จะแสดงให้ดูก่อน หลวงพี่จะแสดงให้ดู เนาะ ถ้า ถ้าลุกท่านั่งตอนนี้หลวงพี่อยู่ในท่ายืนก็แสดงเป็นท่านั่งแล้วกันเนาะ ท่านั่งก็คือ เราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อ เนี่ยเราอยู่กันเป็นหมู่คณะเวลามีกิจกรรม เราทำให้พร้อมเพรียงกันมันก็จะสวยงามมันก็จะเป็นระเบียบ เนาะอ่ะถ้าถ้านั่งเนาะ เราก็จะดึงเท้า ดึงเท้าขวา ให้ให้เอาเท้าขวานะแล้วก็ หย่อนขาลงอย่างนี้ เห็นไหม ขาซ้ายก็ ตั้งหัวเข่า ขาซ้ายนี่ชันหัวเข่าตั้งหัวเข่า เสร็จแล้วก็อยู่ในท่านั่งคุกเข่า แต่เราจะนั่งเป็นอ่าเป็น step หนึ่งสองสามสี่อย่างนี้นะ แล้วก็มานั่งในท่าพับเพียบ อย่างนี้ โอเคไหม เสร็จแล้ว ลุกก็หนึ่ง ค้ำไป สองก็ ยูเทิร์น ย้อนกลับเหมือนเดิมเนาะ สามแล้วก็สี่ จำได้ไหม อ้าวจำได้ อ้าว นั่งในท่าพับเพียบขวาพับเพียบขวา เออ พับเพียบขวา เอาขวาเอาอ่า ขาขวา ลุกท่าที่หนึ่งก็คือโน้มตัวไปข้างหน้า เอามือเอามือค้ำไว้เอาหนึ่ง หนึ่งโน้มตัวไปข้างหน้าแล้วก็เอาอยู่ในท่าคุกเข่า ท่าคุกเข่าคุกเข่าไม่ต้องกว้างนะให้พอดีกับหัวไหล่ ให้พอดีกับหัวไหล่เนาะพอดีกับหัวไหล่นะเอา วางวางมือสองข้าง ไว้หน้าขาไม่ต้องโน้มตัวมาแล้วเอาตั้งตัวตรงๆ ให้ smart smart ให้ดูเท่ๆดู หล่อสวยเนาะ ต่อไป ขาไหน เอาขาซ้าย ขาซ้ายหรือขาขวา ขาขวา ขาขวาขาขวาขาขวา สอง ตั้งตัวตรงอย่าโน้มตัวเออตั้งตัวตรง อยู่ในท่า อยู่ในท่านั่งเรานั่งทับส้นอยู่นั่งทับส้นขา ขาซ้ายเออ หนุ่มน้อยเออ เออ
ก้นก้นอยู่บนส้น
ต่อไป
ซ้าย
ต่อไปยืน ยืน แล้วก็ เอาเท้าซ้ายมาเออ
ชิด เท้าซ้ายขึ้นมา
เท้าซ้ายมาชิดกับเท้าขวา ต่อไปจะนับเป็น เป็น step นะหนึ่งสองสามสี่ต่อไปนั่งนะนั่ง ผมพี่จะนับหนึ่งให้พวกเรา ให้พวกเราทุกคน เอาเท้าซ้ายถอยหลังไป หนึ่ง สอง นั่งคุกเข่าลงไป
นั่ง ทับส้นเท้าเลย
เอานั่งทับทับส้นเท้าเลยสามนั่งคุกเข่า สี่นั่งพับเพียบ <laughs> ตัวน้อย
ว่าผู้ชายเนี่ย ฝ่าเท้าจะยันอยู่กับขานะ
อ่า
แต่อ่าขาขาจะกว้างหน่อย
ขาเพียบพระบุตร
อ่า
ผู้ชาย ฝ่าเท้ายันกับหน้าขานี้
ถ้าผู้หญิงก็จะ
ผู้หญิงก็
เอาเท้า ไว้ใต้ขานะผู้หญิง
เป็นเป็นหรือยังลุกนั่งลุกลุกกับนั่งได้แล้วเนาะต่อไป เวลาเราจะ เวลาเราจะกลับขาเวลาเรานั่งเนาะ เวลาเราจะกลับขาเนี่ยถ้าสมมติว่าเรานั่งพับเพียบเนี้ย เราจะกลับไปถ้าอ่านั่งพับเพียบซ้ายกลับยังไงเอากลับ เออ อ่านี่นี่คนนี้คนนี้ คนนี้ยังไม่เป็น กลับข้างหลังนะเวลากลับกลับข้างหลัง อันไหนกลับให้เพื่อนกลับให้น้องดูหน่อย นมกลับเออเอามือเอามือค้ำมาข้างหน้าแล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้าแล้วก็ แล้วก็กลับข้างหลังเออกลับอย่างนี้อ่าไหนลองแสดงดู คนที่สามเอาตามเหมือนพี่เขา นี่กางเกงสีน้ำเงินเนี่ย เอาทำดูชื่ออะไรครับ อ้าว หนึ่ง
จับเท้า
เอากลับเท้า กลับเท้า เออได้เหมือนกันเก่งเก่งต่อไป ต่อไป จะเป็นท่า
นั่งสมาธิ
อ้าวให้นั่งขัดสมาขัดสมาธิ
ขัดสมาธิก็กลับเท้าข้างหลังเหมือนกันนะ
กลับเท้าข้างหลังเหมือนกันกลับเท้าข้างหลังแล้วค่อยเออ
เปลี่ยนสมาธิเป็นพับเพียบเปลี่ยนยังไง เปลี่ยนจากนั่งสมาธิเป็นพับเพียบ
เอา เปลี่ยนจากนั่งนั่งขัดสมาธิเป็นพับเพียบ เอาโน้มตัวมาข้างหน้าทุกอย่างเลยโน้มตัวมาข้างหน้าแล้วกลับข้างหลังเนาะเออ อย่างนี้เนาะ ความแล้วแต่คนสะดวกแล้วแต่คนถนัดเนาะ ต่อไป ต่อไปก็จะเป็น การกราบเนาะจะมีอยู่สามขั้นตอน อัญชลีวันทาอภิวาทเคยได้พวกเราเคยทำเนาะ เคยเคยพูดอยู่ใช่ไหม อ่าทีนี้นั่งคุกเข่านั่งคุกเข่าทำไงโน้มตัวมาข้างหน้า นั่งคุกเข่าเอาโอเค อัญชลีอัญชลีมืออยู่ตรงไหน
เราเราเวลาเปลี่ยนท่าเราเช็คแถวด้วยนะ
อ่า
ขยับให้มันตรงตรงกันให้มันเป็นระเบียบอ่า
<laughs> เออ อัญชลี มือไว้ตรงกลางนะมือไว้ตรงกลางนิ้วทั้งสิบเรียงชิดติดกัน เหมือนดอกบัวตูมเนาะ
นิ้วก้อยไม่แตกนิ้วหัวแม่มือไม่แตกนะ
นะ
หัวแม่มือก็ชิดกับนิ้วชี้นะ
หัวแม่มือก็อยู่ตรงนี้
หัวแม่มือไม่กลางนะอยู่ชิดกับนิ้วชี้
นี้อย่างนี้ เออสวยสวย ไหน ขอเดินดูหน่อย เออพนมมือสวยจังเลย
นิ้วนิ้วก้อยไม่แตก ใช่ไหม
พนมมือสวยจังเออ
หัวแม่มือมันแตก
เทพธิดาก็นั่งครับโอเคนั่งนั่งเป็นเยี่ยม
สวย
พนักงานเซเว่น
สวยอยู่แล้ว
พนักงานเซเว่นอีเลฟเว่น แสดงว่าดื้อเนี่ยหัวไป ไปวิ่งชนอะไรมานะ นิ้วติดกันเออ วางไว้อยู่ที่หน้าอกนะอยู่ที่หน้าอก ที่ที่ลิ้นปี่เราเนี่ย พอชำเลืองมองไม่ต้องก้มมองนะชำเลืองมองไม่ต้องก้มมองชำเลืองมองให้ให้เราเห็นปลายนิ้ว นั่นนะคือพอดีเลย
นี่เรียงกัน อืมเรียง
อ่าไม่ต้อง
อันนี้คือ
ต่อไปไง วันทายกมือขึ้น หัวแม่มืออยู่ตรงไหนลูก หัวแม่มืออยู่ตรงไหนครับ อยู่ระหว่างคิ้ว
คิ้วนะ
หัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้ว หนุ่มเสื้อเหลืองหนุ่มหล่อเนี่ย ผมปิดตา หัวแม่มืออยู่ตรงไหนครับหัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้วเออ
นิ้วโป้งนิ้วนิ้วชี้อยู่
หัวแม่มือหัวแม่มือ
เส้นผม เอาขึ้นอีก
หัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้วนิ้วชี้อยู่ปลาย อยู่ปลายเออ ก้มเล็กน้อยไม่ต้องก้มเยอะ
เนี่ยหัว
ก้มเล็กน้อยไม่ต้องก้มเยอะ
เออ
ไม่ต้องไม่ต้องเอาห่างเยอะนะระหว่างเอาแค่พอดีกับหน้าผากเราลง ไม่ต้องกางออกเกิน
ศอกศอกเข่า
เนี่ย
เอาเลยก้มลงมาเลยก้มลงมาเลยแอบ
เท้าเท้า ศอกต่อเข่า
ศอกศอกเข่า
เข่าสองศอกสองหน้าผากหนึ่ง
ก้นไม่ยกกระดกนะ
เข่าสองเข่า เข่าสองก็คือเข่าสองข้าง
ก้น
ศอกสองก็คือให้มันต่ออันนี้เราทำอย่าอย่าแคบเกิน
ศอกศอกเข่าศอกศอกเข่า
ก้นอยู่บน
ให้มันพอดี
เออ
ส้นเท้านะ
กับหัวไหล่เออ
ศอกศอกเข่าศอกชิดเข่าอ่า
เออ
มือแยกออกให้หน้าผากแตะพื้น
เวลา
นิ้วนิ้วไม่แตกนะนิ้วเรียงชิดติดกัน
เวลาเราพนมมือเราพนมมือชิดติดกันเวลาเราลงเราก็ต้องไม่ไม่แตะมือ นิ้วก็ไม่ต้องแตะเราชิด เนี่ยเนี่ยนิ้วทั้งห้า อันนี้ก็ให้พอดีหน้าผากลง เออเก่งมาก
นิ้วก็เรียงเรียงเหมือนเดิมนะนิ้วไม่แตะแยก
เอาขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นแล้วขึ้นครับ
เวลา เวลาเราแตะนะหน้าผากเราอยู่ตรงไหนหน้าผาก
เมื่อกี้ อยู่ระหว่าง
เอามือจับหน้าผากเลยสิ นี่คือหน้าผากนี่คือส่วนที่จะแตะกับพื้นนะ ไม่ใช่เอาหัวตรงนี้เขาเรียกหัวนะ ไม่ใช่เอาหัวมุดไปกับพื้น เอาหน้าผากแตะไปกับพื้นนะ เออเวลาลงลงกราบลงไป บางคนนี่เอาหัว ทิ่มลงไปกับพื้นเลยนะ ยังไม่ถูกต้องนะอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ต่อ
เมื่อกี้ได้กลิ่นอะไรไหม มีใครผายลมไหม ฮะ ไม่มีนะ <laughs> อ้าวต่อไป เอาใหม่อีกรอบหนึ่งอีกสองรอบ อัญชลี นิ้วทั้งสิบวันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท อัญชลี วันทา อภิวาท วันทา
มือ
วันทา
วันทา
อัญชลี
จังหวะสุดท้ายจังหวะสุดท้ายก็คือวันทาแล้วก็อัญชลีนะ
อ่าถ้าสมมติว่าไม่ได้มีคนบอกว่าอัญชลีวันทาวิวาทบอกว่ากราบ กราบ กราบ เทคนิคก็คือ คนที่นำกราบเนี่ยพอสิ้นเสียงสุดคำว่ากราบ เราค่อยลง แล้วเราก็นับหนึ่งสองในใจแล้วก็ขึ้น กราบที่สองได้เสียงหมดปุ๊บเราก็กราบ ครั้งที่สามปุ๊บเสียงหมดปุ๊บเราก็กราบพอครั้งที่สามเสร็จ ขึ้นมาแล้วก็มาวันทาแล้วก็ค่อยมาอัญชลีวันทาก็คือ นิ้วมาอยู่ ระหว่างคิ้วหัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้วนะ อยู่ตรงคิ้วนี่อยู่ระหว่างคิ้ว นะอ้าว ทดสอบตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะ เอาพนมมือ กราบ ขึ้น กราบ กราบ โอเคเอานั่งตามสบายก่อน ปวดเมื่อย ไหว้ผู้ใหญ่สาม ไหว้กันเอง ระดับเดียวกันเนาะ สี่ ไหว้พวก
อายุน้อยกว่าหรือต่ำกว่า
อ๋อโอเค อ่าทีนี้ยืน ยืนอยู่ยืนในท่าที่สอนนะเอาลุกลุกในท่าที่สอน เออ สอนไปแล้วอ่าลุกหนึ่ง สอง สามโอเค ทีนี้ แถวแถวนี้แถวที่หนึ่งนะ แถวนี้แถวที่หนึ่ง หันขวาหัน แถวนี้แถวที่สองซ้ายหัน อ่าแถวนี้แถวที่สามขวาหันสี่ซ้ายหัน อันนี้ คนที่หนึ่งกับคนที่สองหันหน้าก็หากันสามสี่หันหน้าก็หากันห้า โอเค เราได้คู่แล้ว เราได้คู่แล้ว อ่า ชั่งน้ำหนักเมื่อเช้า เท่าไหร่ มาเสื้อเขียว เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักเท่าไหร่ ก่อนขึ้นชก โอ้คู่ชกสมน้ำสมเนื้อมาก อ้าวต่อไป ไหว้ ไหว้ ยกมือพนมมืออัญชลีไว้พนมมืออัญชลีไว้ สมมติว่าไหว้ผู้ใหญ่ เอาไหว้ผู้ใหญ่ไหว้ยังไง อันนี้ยังไม่บอกเอา เอาทำไหว้ผู้ใหญ่ เอาใหม่ไหว้พระก่อนขออภัยขออภัยเอาไหว้พระก่อนไหว้พระ เอาไหว้พระนมัสการครับพูดด้วย นมัสการครับนมัสการค่ะพูดด้วย อ่าหนึ่งสองสาม หัวแม่มืออยู่ตรงไหนตอนเราก้มลง อ่าอยู่ระหว่างคิ้ว หัวแม่มือไหว้พระไหว้พระหัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้วพร้อมกัน ไหว้พระ พูดพูดพร้อมกันอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปฏิบัติ ไหว้พระ พร้อมกันดังๆลูกผู้หญิงด้วยไหว้พระ หัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้ว อ้าว ปฏิบัติไหว้พระพร้อมกันหนึ่งสองสามนมัสการ นี่บอกว่าหัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้วอยู่ตรงปาก อ้าวเอาไหมอีกรอบหนึ่ง หนึ่งสองสาม นมัสการครับเออโน้มตัวลงอีก เสื้อฟ้า ตรงนี้ โน้มตัวเยอะเยอะนิดนึง เอาอีกอีกครั้งหนึ่งไหว้พระอีกอีกครั้งหนึ่งหนึ่งสองสาม เออ เก่งมากต่อไปไหว้ผู้ใหญ่ ไหว้ผู้ใหญ่หัวแม่มืออยู่ตรงไหนครับ อ่าอยู่ตรงปลายจมูก โน้มตัวเล็กน้อยเหมือนกันใช่ไหม โอเคอ้าวไหว้ผู้ใหญ่ ว่าตามไหว้ผู้ใหญ่ หัวแม่มืออยู่ปลายจมูก อ้าวปฏิบัติหนึ่งสองสาม อีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสองสาม เอาไหว้กันเอง ไหว้คนในระดับกันไหว้เพื่อน มืออยู่ตรงไหน ฮะ เอาเอามืออยู่ตรงไหน <laughs> ฮะ เอาอยู่ตรงข้างว่าเอา พร้อมพร้อมจะเป่า พร้อมจะเป่าเครื่องดนตรี อาอยู่ข้างอยู่ อ่าอยู่นั่นแหละอยู่ระดับอยู่ในระดับคาง ยก อ้าวปฏิบัติ หนึ่งสองสาม อ้าวต่อไป แถวที่สอง เป็นผู้น้อยนะเป็นผู้มีอายุน้อยสมมุติ กับแถวที่สี่แล้วก็คนที่ คนที่สองคนที่สี่คนที่หกเป็นผู้ผู้ไหว้ผู้ใหญ่ อ้าว งงไหม อ้าวไม่งงไม่งงพนมมืออัญชลี พนมมืออัญชลี เอาผู้น้อยไหว้ก่อนหนึ่งสองสาม เอาดังๆหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
อ่าผู้ใหญ่รับไหว้มืออยู่ตรงไหน มืออยู่ตรงไหน มืออยู่ที่เดิมนะยกขึ้นไหว้มือก็คืออยู่ที่หน้าอกนี่แหละ แล้วก็ตอบรับด้วยเสียงด้วยวาจาด้วยคำพูดนะสวัสดี สวัสดีครับอะไรอย่างนี้อ้าว ซ้อมใหม่หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดี เอาดังๆสิลูกดังๆเอาใหม่หนึ่งรอบหนึ่งสองสาม โอเคต่อไปสลับกันสลับกันสลับกันเป็นผู้ผู้ใหญ่เป็นผู้น้อยต่อไป <laughs> อ่าต่อไปสลับกันหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
อีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออ เสร็จแล้วต่อไป หันหน้ามาทางนี้ครับหันหน้ามาทางนี้ แล้วก็นั่ง หนึ่งครับดังๆสอง สาม สี่ เอาสลับขาไปพับเพียบซ้าย โน้มตัวมาข้างหน้าโอเค มาพับเพียบขวา เออต่อไปลุก หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่าต่อไปลงไปนั่งเพื่อที่จะกราบเนาะ เอานั่งเตรียมหนึ่ง สอง สาม สี่
ไปสวดมนต์ครับ
อ่า อาจารย์ท่านเสริม ให้ซ้อมเพื่อที่จะ ให้รู้เป็นสเต็ปเนาะก็คือสิ้น สิ้นสุดคำว่า พุทธังภควันตังอภิวาเทมิมิเสร็จปุ๊บเราก็ยกมือขึ้นเนาะเอานั่งคุกเข่า ว่าพร้อมว่าพร้อมกับหลวงพี่เลยเนาะพร้อมกันเลยพนมมือขึ้น สวดมนต์ไหว้พระ พร้อมกันเลยนะหนึ่งสองสาม อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ กราบ ขึ้นสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบ ก็จะประมาณนี้ต่อไป อยู่ท่านั่งคุกเข่า มีกราบต่อไป ลุกขึ้นยืน ยืนหนึ่งต่อไปสอง สาม สี่ เอาหันหน้าหันหน้าเข้าหากันหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่เออ เอาไหว้พระพูดนะพูดเสียงดังนะ เอาไหว้พระพร้อมกันหนึ่งสองสาม เออเก่งมากต่อไปไหว้ผู้ใหญ่หนึ่งสองสาม ต่อไปไหว้กันเองหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
ต่อไป รับไหว้ รับไหว้เอาแถวที่สองกับแถวที่สี่ อ้าวหนึ่งสองสาม ดังๆหนึ่งสองสาม เอาเปลี่ยนกลับกัน เปลี่ยนกลับกันนะ หนึ่งสองสาม อีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเค หันหน้าหันหน้ามาทางนี้ครับ ต่อไปเอานั่ง นั่งในท่าที่สอน นั่งที่พระอาจารย์พระมหาเทนท่านบอก กุศลธรรมา กุศลกุศล แปลว่าความดี คือเราทำตั้งแต่ตื่นนอน สมัยหลวงพี่เป็นเณร เนี่ยห้องโถงอย่างนี้แหละ มีเตียงเตียงเฉียงเฉียงมีกรด เนาะเล่าสู่ฟัง มีกรดยาวไปนู่น ประมาณ ร้อยกว่าชีวิต ตื่นนอนปุ๊บพอเสียง พอเสียงระฆังเสียงหลวงพ่อปลุกตื่น ยังไม่ได้เก็บที่นอนหรอก ยังไม่ได้เก็บมุ้งหรอก ยังไม่ได้ เสียงอันดับแรกเลย เสียงทักทายกันคืออะไรรู้ไหม ตื่นขึ้นมาสวัสดีกัน สวัสดีครับพี่เนน สวัสดีครับน้องเนน อย่างนี้ ทำมีก็มีอย่างนี้แหละ มีพระอาจารย์ มีพระพี่เลี้ยงคอย เราก็เอาไปทำได้นะ เนี่ยเจอกัน เราได้ทักทายกันไหม แต่ละวัน แต่แต่ละวันเราตื่นมาเจอกัน คือค่ำปุ๊บตื่นมาเช้าวันใหม่ เจอกันเราได้ทักทายกันไหม ตัวเล็ก เซเว่นอีเลฟเว่น ได้ทักทายพี่ๆเขาไหม ได้นมัสการพระอาจารย์ ได้สวัสดีพี่ๆเขาไหม ได้ทำบ้าง ไม่มีใครไม่เคยทำเนาะ ก็ได้ทำบ้าง แต่ว่าอยากให้น้องๆทุกคนนะ ให้เอาไป ให้เอาไปทำให้เป็น เป็นนิสัยเนาะ ให้เอาไปทำเป็นนิสัย ให้ติดตัวเราไปเนาะ ความดีตรงนี้แหละมันก็คือบุญกุศลที่จะติดตัวเราไปเนาะ ก็อยากจะขอฝากไว้สำหรับฐาน ลุกนั่งกราบไหว้ วันนี้หลวงพี่สมควรก็ขอใช้เวลาแต่เพียงเท่านี้ แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ให้ความร่วมมือ อ่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะที่ตั้งใจ เสร็จแล้ว
แบ่งกลุ่มเป็นสามกลุ่ม
เสร็จแล้วแบ่งกลุ่มเป็นสามกลุ่ม เราจะทำยังไงดีแบ่งกลุ่มเป็นสามกลุ่ม
แบ่งไว้หรือยัง
ยังไม่ได้แบ่งใช่ไหม ยังไม่ได้แบ่งเดี๋ยว เดี๋ยวหลวงพี่แบ่งให้ อ้าว หลวงพี่แบ่งให้เลยเนาะ หนึ่ง